รับน้องกบไปเลี้ยงกันไหมครับ บอกเลยว่าน้องกบตัวนี้เนี่ยสามารถทำเงินได้วันละ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถทำการซื้อ NFT ที่เป็นส่วนเสริมเนี่ยไอเทมเข้ามาแต่งน้องให้น้องเนี่ยสามารถ earn ได้มากขึ้นได้อีกด้วยครับ และนี่คือ CryptoFrog เรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะ โปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยจะเป็น NFT รูปแบบของ DeFi โดยการนำ NFT เนี่ยไปทำการฝากเอาไว้ครับ เพื่อที่เราเนี่ยสามารถทำการ earn ออกมาได้ มันก็จะมีพวกอะไหล่นะครับ หรือว่าเป็นไอเทมเสริมที่เราสามารถทำการใส่ในส่วนของน้องกบได้ครับ แล้วก็ในส่วนของการมิ้นท์เนี่ยเราก็เข้าสู่ตัวนี้ได้เลยแอปตัวนี้นะ แล้วก็กดเข้าไปอ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูกันก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นส่วนของตัวละครนี่ครับ มันก็จะมีเป็นอาชีพต่างๆ มีไอเทม roadmap ยังมีการอัปเดตเรื่อยๆครับ จะมีที่ดินด้วยนะ เออ แล้วก็จะลง iOS และ Android แล้วก็ พี ซี อื่นๆ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเขาจะมีการพัฒนานะครับ เป็นแบบ Metaverse ด้วยนะ แต่ว่าจะถึงหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เออ แล้วก็ในส่วนของตัวนี่เลยนะครับ Telegram หรือ Twitter เนี่ยเราสามารถเข้าไปติดตามได้ โอเค เรามาดูในส่วนของตัวกระเป๋านะครับ ที่เชื่อมต่อก็เป็น MetaMask หรือว่าจะเป็นกระเป๋าอื่นๆ แต่ว่าก็ใช้ MetaMask เนี่ยแหละ เพราะว่ามันใช้ Chain บี เอส ซี เนาะ มันก็จะง่ายกว่า อ่า ส่วนเหรียญที่ใช้เนี่ยจะเป็น BUSD นะ เริ่มแรกเนี่ยก็ให้เราเนี่ยทำการฝากนะครับจำนวนเงินที่เราต้องการครับ ถ้าเรากดตัว ห้าสิบ เลยเนี่ย มันก็คือขึ้น ห้าสิบ เลย แอดเนี่ยจะลงทุนอยู่ประมาณ สามสิบ เหรียญนะครับ อันนี้คือคำนวณมาละ นี่นะ แอดจะเปิดทั้งหมด หก กล่อง ก็มาดูกันครับว่าเป็นยังไง อ่า แล้วก็จะมีการ approve นะครับ for free เราสามารถทำการขอฟรีได้ด้วย ทีนี้เดี๋ยวแอดจะมาทำการเปิด สามสิบ เหรียญนะ อ่า มันก็จะมีให้เลือกเห็นไหมครับ เป็น สอง ส่วน ก็จะมี อ่า อันนี้เป็นพวกไอเทมต่างๆนะ แล้วก็เปิด แต่ว่าเราจะต้องทำการ approve ค่าฟรีอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะ เราก็ใส่ไป สามสิบจุดศูนย์เก้า โอเค เดี๋ยวนี้รอโหลดแป๊บนึง อ่า ได้แล้ว แล้วตัวที่เราได้ก็คือ นี่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหก อ่า อันนี้ได้เยอะหน่อย อันนี้ได้เยอะหน่อย เป็น ศูนย์จุดสี่ ขึ้นอยู่กับรูปแบบของตัวละครที่เราได้ครับ ก็จะมีตัวที่สูงด้วยเนาะ มีตัวธรรมดา ถ้าเกิดเรายิ่งได้ตัวละครที่ดีนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาส อ๋อ นี่ห้าเหรียญ อันนี้คือมันแบ่งนะครับ เป็นตัวละห้า อันนี้เป็นตัวละห้าสิบ ตัวละห้าเหรียญเนี่ยก็เฉลี่ยไปเป็นตัวเนาะ เป็นตัวตัว หลังจากที่แอดเนี่ยทำการขอ NFT ฟรีเนี่ยก็มาแล้วนะ แล้วก็ NFT ที่มิ้นไปเมื่อกี้เนี่ยก็ขึ้นมาครบแล้วด้วย อ่า เห็นไหมครับ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันนะครับ ด้านล่างตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นอยู่ว่า เอ้ย มันจะมีอะไรบ้าง อย่างเช่นไอเนี้ยอัปเกรดครับ เราจะต้องผ่านอย่างน้อยนะครับ เจ็ด วัน เราถึงจะสามารถอัปเกรดเพื่อเพิ่มรายได้ ของเจ้าน้องกบได้ แล้วก็ในส่วนของการถอนเนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบ วันนะครับ เราก็จะสามารถถอนทุนออกมาได้ แล้วก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์หรือว่าการเสริมพวกมัวพวกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็สามารถซื้อเพิ่มได้ครับ มันก็จะบวกเพิ่มตามราคา ที่เราเนี่ยใส่เข้าไปว่าใส่ไปกี่ สามารถมาดูเพิ่มเติมที่ White Paper ได้ว่ามีกลไกยังไงบ้างนะครับ มีเงื่อนไขอย่างคืนเงินเนี่ยต้อง สามสิบ วันครับ แล้วก็อัปเกรด NFT เนี่ยก็คือต้อง เจ็ด วัน โดยจะนับเวลาจากวันที่เกิดครับ ซึ่งมันจะมีระบุอยู่ตรงนี้ครับว่าวันที่เกิดเนี่ยเกิดเท่าไหร่นะ แล้วก็การขายนะครับ ผู้ใช้สามารถขาย NFT ของตนเนี่ยในตลาด NFT ของแพลตฟอร์มได้ ผู้ใช้รายอื่นเนี่ยสามารถรับ NFT ได้จากการซื้อ ซึ่งบางครั้งอาจจะมีราคาที่สูงแปลว่าตัวกบที่หายากเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มราคาให้มากขึ้นได้ครับ อันนี้ก็คือจะเป็นรูปแบบที่เพิ่มรายได้มีอะไรบ้างเราก็สามารถดูจากตรงนี้ได้ครับ อ่าเห็นไหมครับ รายได้ขั้นต่ำก็คือ หนึ่งจุดสาม ต่อวันนะอ่าการคืนเงินอยู่ที่ สามสิบ วัน อ่าเห็นไหมครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ ก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆก็ลองดูนะ เจ้าน้องกบสุดน่ารัก แล้วก็ในส่วนของตลาดนะครับ เราก็สามารถมาดูได้ว่ามีตัวอะไรบ้าง ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเล่นแล้ว เราสามารถขายได้นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ตัวที่ขายเนี่ยก็จะสูงหน่อย เราก็มาดูที่ตัว low high นะ ดูว่าต่ำสุดตัวเท่าไหร่ ห้าเหรียญ ห้าเหรียญกว่าๆครับ เออ แล้วเขาจะขายต่ำกว่าราคาไหม อ่า อันนี้ต้องมาทำการซื้อนะครับ แล้วก็เสนอไปในส่วนของราคานะครับ เนี่ย มันจะเป็นเปิดเหมือนครับ เปิดราคาไว้แล้วก็มาบิดกันอะไร ถ้าบิดไม่ได้ก็อยู่ที่ว่าเราจะขายหรือเปล่า แปลว่าถ้าเราซื้อตัวถูกๆอ่ะ แล้วถ้าเกิดเขาปล่อยในราคาที่ถูกจริงๆอ่ะ เราก็ซื้อได้นะ แต่จริงๆถ้าซื้อก็ซื้อตามราคานั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีบางตัวที่หายากครับ ในมูลค่าใกล้ๆกัน แต่ว่ามันก็จะไม่ได้แพงมากครับ เพราะว่าแพงมากมันก็ไม่คุ้มอยู่ดีอ่ะ มันเราเล่นไปซื้อตัวปกติดีกว่า อาร์ โอ ไอ เนี่ยก็ได้คืนเท่ากันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะ เห็นไหมครับ แล้วก็มันเนี่ยมันมีการระบุเพดานเอาไว้ด้วยนะ เพื่อกันแบบไม่ให้มันสูงเกินไปนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็สามารถเช็คได้ด้วยนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เจ้าน้องกบอยากรับไปเลี้ยงดูนะ ก็คลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ แต่ว่าอย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะ ใครที่อยากได้ NFT ฟรีเนี่ยก็สามารถทำการขอได้นะครับ ทำตามเงื่อนไขงานที่เขามอบให้ เราก็จะสามารถได้รับได้เลยนะ โอเคครับ สวัสดีครับ